สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้นำ น้ำ ไหลลงมาจาก ภูเขาให้เพื่อนๆชมจ้า วิวสวยๆจ้าเพื่อนๆจ้า คลิปนี้ขอพอเพียงแค่นี้เด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า